พระบรมศาสดาทรงได้รับความเคารพจากพระราชาแห่งแคว้นมคธะและแคว้นโกศล ทรงเป็นศาสดาแห่งโลกมีสาวกอยู่ทั่วไป ในอาณาจักรน้อยใหญ่ต่างๆเพียงชั่วระยะเวลาเพียงห้าปีภายหลังการตรัสสู้แต่แทนที่จะทรงลืมพระองค์ในความยิ่งใหญ่ และพระเกียรติคุณอันเป็นที่เลื่องลือไปในที่ต่างๆเหล่านั้นกลับทรงทำหน้าที่เกี่ยวกับการส่งพระศพพระพุทธบิดารวมทั้งการเชิญลงประดิษฐานในพระรุตนามัยมัญชุสาด้วยพระองค์เองไม่ให้คนอื่น ทำแทนอันตรงกันข้ามกับคนทั้งหลายที่พากันเกลียดกลัวหรือรังเกียจร่างของผู้ล่วงลับไปแล้ว ต้องว่าจ้างผู้มีอาชีพทางจักร การกับศพโดยเฉพาะย่อมนับเป็นข้อควรอันยกย่องควรสรรเสริญ และควรถือเป็นแบบอย่างใครเล่าที่มีลูกแบบนี้แล้วจะไม่ชื่นใจและจะไม่รู้สึกว่าเป็นบุญของตนเหลือเกินเพียงแต่เลี้ยงลูกแล้วลูกโตขึ้นแล้วไม่กล่าววาจาดูหมิ่น พ่อแม่เอาใจใส่ดูแลไม่ล่วงงอเกินไม่ทำให้พ่อแม่เดือดร้อนเป็นทุกข์ผู้เฒ่าผู้มีอายุหลายคนพากันชื่นชมในพระพุทธจริยาแล้วสนทนากันด้วยเรื่องนี้บางคนก็ประนมมือขึ้นนมัสการพระพัทุคุณเหนือเสียงกล้าวเพราะเป็นครั้งแรก ที่ได้ฟังข่าวแปลกนั้นประชาชนกบิลพัส ก็พากันหลั่งไหลไปสู่บริเวณแห่งจิตกาธานอย่าง กับข้างเป็นมหาสันนิบาตอย่างที่ไม่เคยมีครั้งใดทรงตั้งอยู่ในธรรมก็ดีความรู้สึกว่าพระบรมศาสดาได้ทรงบำเพ็ญพระองค์เป็นแบบอย่างในการสนองพระเดชพระคุณพระพุทธบิดาก็ดีรวมกัน ทำให้เกิดความต้องการแรงกล้าที่จะได้ถวายบังคมพระศพ และร่วมในการถวายพระเพลิงครั้งนี้เป็นอย่างยิ่งการสร้างจิตกาธานประดับด้วยดอกไม้สดและเครื่องประกอบพระอิสริยศักดิ์สำเร็จทันภายในเวลาบ่ายวันนั้นพระมหากัสสปเทวจึงเข้าสู่พระราชมณเฑียรพร้อมด้วยสักยราชผู้ทรงรับภาระในการจัดสร้างจิตกาธานพลางกราบทูลพระทศพลให้ทรงทราบว่าบัดนี้การก่อสร้างสำเร็จพร้อมที่จะถวายพระเพลิงพระศพได้แล้ว พระบรมศาสดาทรงมีพระพุทธดำรัสปลอบโยนพระประยูรญาติ โดยทางธรรมอีกครั้งหนึ่ง แล้วเสด็จไปยังที่ประดิษฐานนพระศพแสดงพระพุทธประสงค์จะทรงยกพระศพด้วยพระองค์เองงอเพียงพระองค์เดียวพระอมวตาเถระจึงเสด็จตามไปในฐานะที่ทรงเป็นพระราชโอรสด้วยพระองค์หนึ่งพระเถระทั้งหลายทั้งที่เป็นพระประยูรญาติและเป็นเพียงพุทธสาวกแต่เคารพ ในพระผู้มีพระภาคเจ้าเหมือนเป็นบิดาบังเกิดเกล้าแห่งตนก็พร้อมกันเข้าช่วยประคองพระรัตนามัยมัญชุสานำพระศพออกจากท้องพระโรงและนอกเขตพระราชมณเฑียรไม่ได้ประดิษฐานบน พระยานมาศากยราชทั้งฝ่ายหน้าฝ่ายในก็ทรงกันแสงมีพระพักตร์สลดเสด็จดำเนินตามขบวนพระภิกษุสงฆ์ทั้งปวง ซึ่งมีพระบรมศาสดาทรงประคองพระสพนำไปสู่จิตกาธานประชาชนที่เฝ้าอยู่สองข้างทางเห็น เป็นอัศจรรย์ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าและพระสงฆ์สาวกช่วยกันเชิญพระศพพระพุทธบิดาเองโดยไม่มีคฤหัสถ์เข้าเกี่ยวข้องก็พากันประณามอหัตและโปรยปรายมาลาสุคนธชาติแสดงความคารวบูชาในขณะที่พระศพผ่านบ้าง ก็ร่ำให้อาลัยรัก ในพระมหากษัตริย์ผู้ประทานความร่มเย็นเป็นสุขแก่พสกนิกรมาตลอดเวลาหลายปีมีพระราชการนานเป็นพิเศษ ถึงกับไม่มีใครจะนึกถึงการ เปลี่ยนแปลงอย่างที่เห็นอยู่ในตอนนี้บริเวณที่เลือกสร้างจิตกาธานนั้นแม้จะกว้างขวางควรเป็นที่ประชุมแห่งประชาชนทุกหมู่เหล่าในกรุงกบิลพัส ผู้จะพึงมาแสดงความเคารพความจงรักภักดีและบูชาพระศพแห่งพระมหากษัตริย์ผู้เป็นเลิศด้วยคุณธรรมเป็นครั้งสุดท้ายแต่ก็ดูเหมือนจะคับแคบเกินไปเพราะผู้มาร่วมในงานถวายพระเพลิงนั้นมากมายสุดเหลือจะขนานับได้พระบรมศาสดาทรงนำพระศพพระพุทธบิดาขึ้นประดิษฐานบนจิตกาธานรูปกูตาคารบุษบกันงดงามวิจิตรบรรจงสมพระราชอิสยสยสยศแห่งพระราชาธิบดีแล้วทรงรออยู่ครู่หนึ่ง เพื่อให้ผู้มาประชุมได้มอง ดูเป็นวาระสุดท้ายแล้วก็เสด็จขึ้นทรงจุดอัคคีเป็นพระองค์แรกพระสงฆ์สาวกก็ตามขึ้นไปถวายพระเพลิง โดยลำดับตามด้วยสามเณรราหุล พระราชนัดดาต่อจากนั้นศากยราชทั้งปวงก็พากันขึ้นถวายพระเพลิงแล้ว ตามด้วยเสวกามาศข้าราชบริพารปิดท้ายประชาชนทั้งหลายเมื่อมองดูกลุ่มคนที่ขึ้นสู่จิตกาธานแล้วลงมานั้นก็รู้สึกละลานตาเพราะเป็นจำนวนคนที่มากมายเกินขนานับจนถึงเวลาอาทิตย์อัสดงแล้ว ก็ยังคงมีคนขึ้นสู่จิตกาธานถวายพระเพลิงอยู่เรื่อยๆเมื่อทรงดูแลการถวายพระเพลิงพระศพพระพุทธบิดาจนเสร็จและส่งพระอธิธาตุด้วยสุคนธวารีอันเตรียม ไว้บรรจุประดิษฐานในพระเจดีย์เรียบร้อยแล้วพระบรมศาสดาก็เสด็จไปประทับยังราชอุทยานในเช้าวันต่อมาศากยราชทั้งปวงก็ประชุมพร้อมกันพิจารณาปรึกษาเห็นว่าเจ้าชายนิรยาผู้เป็นโอรสแห่งเจ้าชายอมาโตยะพระอนุชาของพระเจ้าสุทโธนะทรงมีพระสกุลหลวงไหใกล้ชิดพระราชายิ่งกว่าเจ้านายพระอื่นๆ จึงพร้อมกันเชิญเจ้าชายนิรยาขึ้นเสวราชสมบัติแห่งกรุงกบิลพัสสืบแทนพระปิตุลาธิบดีสืบต่อไปจริงๆแล้ว เจ้าชายนิรยาพระองค์นี้แม้ไม่ได้เสด็จออกผนวดแต่ก็ทรงเปิดโอกาส ให้เจ้าชายอรุณพระอนุชาทรงเป็นฝ่ายเลือกก่อนว่าใครจะเป็นผู้ออก ผนวดใครจะเป็นผู้อยู่ครองฆราวาสสมบัติเมื่อพระอนุชาทรงเลือกที่จะเป็นฝ่ายออกผนวดแล้ว เจ้าชายจึงต้องประทับอยู่ในเพศฆราวาสแต่ก็ทรงเป็นอุบาสกผู้ใกล้ชิดกับพระรัตนตรัยเป็นพิเศษ เพราะในคราวแรกที่พระบรมศาสดาเสด็จโปรดพระประยุรญาติในกรุงกบิลพัสทรงแสดงธรรมเป็นปฐมวาระที่ราชอุทยานนั้น เจ้าชายนิรยาได้รับผลแห่งการสดับพระธรรมเทศนาคือทรงบรรลุโสดาปัตติผล เป็นพระโสดาบันบุคคลในพระพุทธศาสนากษัตริย์ผู้ครองกบิลพัสต่อจากพระเจ้าสุทโธนะคือพระเจ้านิรยาผู้นั้นจึงไม่ใช่เป็นเพียงพระญาติพระวงศ์ผู้ใกล้ชิด พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้นแต่ยังเป็นพระอริยสาวกอย่างแท้จริงดังกล่าวมาครั้งนั้น กิตติศัพท์ที่พระบรมศาสดาทรงกระทำครองเป็นแบบอย่างในการเป็นผู้มีกตัญญูเวทิตาธรรม ต่อพระชนกนาถก็ปรากฏ เป็นที่เล่าลือกันแพร่หลายไปทั่วทำให้บุคคลเป็นอันมากสนใจเจริญรอยตามพระยุคลบาทจนกลายเป็นว่าถ้าใครไม่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบในมารดาบิดาของตนเองก็เป็นที่รังเกียจของเหล่าประชาชนใครๆก็พากันดูหมิ่นเหยียดหาม ไม่คบค้าสมาคม ด้วยรอยพระบาทแห่งความดีงามที่พระตถาคตทรงประทับไว้ด้วยการทรงธรรมให้เห็นด้วยการชักชวนสั่งสอนจึงเป็น ร่องรอยที่มีคุณค่าอันจะดำรงอยู่ตลอดกาลนานฝ่ายพระนางเจ้ามหาประชาบดีโคตมีผู้แม้จะมีพระอัธยาศัยน้อมไปในการเสด็จออกทรงเพศบรรพชิตเดิมแต่ได้สดับพระธรรมเทศนาและบรรลุโสดาปัตติผลแล้ว แต่ทรงมีความจงรักภักดีในพระมหากษัตริย์ทรงปรารถนาที่จะรับใช้ใกล้ชิดสนองพระเดชพระคุณจนถึงวาระสุดท้ายแห่งพระชนมชีพเพราะฉะนั้นจึงทรงยับยั้งอยู่ไม่กราบทูลขอพระพระชาอุสมบทตลอดเวลาที่พระเจ้าสุทโธทนะยังเสวยราชสมบัติเป็นประมุขแห่งชาวกบิลพัส ในตอนนี้พระมหากษัตริย์ผู้พระสวามีก็ได้เสด็จล่วงลับไปแล้วงานพระศพก็เสด็จสิ้นแล้ว พระราชาพระองค์ใหม่ก็เสด็จขึ้นครองราชเป็นที่เรียบร้อยแล้ววาระอันสำคัญยิ่งที่พระนางเจ้ามหาประชาบดีโคตมีจะพึงกราบทูลขอพระพุทธานุญาตให้สตรีได้บรรพชาอุปสมบทในพระพุทธศาสนาจึงมาถึงแล้วพระธิดาพระสุนิสา และเจ้าหญิงในสกุลศากยวงศ์อื่นๆรวมทั้งเหล่าสตรีทั่วไปทั้งหลายผู้มีจิตศรัทธาอย่างแรงกล้าในพอพระพุทธศาสนาจะได้มีโอกาสประพฤติธรรมอย่างเต็มที่ชีวิตอันเคยหม่นหมองมาในอดีตของพระสุนิสาทั้งสองพระองค์ก็จะกลายเป็นชีวิต อันทรงคุณค่าความเข้าใจผิดคิดเห็นว่ามีสาระในสิ่งอันไม่มีสาระจะหมดคราวสิ้นไปได้ พระนางเจ้ามหาประชาบดีโคตมีมีพระดำริเช่นนี้แล้ว จึงได้เสด็จออกจากพระตำหนักที่ประทับมีนางกำลังตามเสด็จตรงไปยังราชอุทยานที่ซึ่งพระบรมศาสดาทรงพำนักอยู่ในระหว่างเวลาที่ได้เสด็จมายังกรุงกบิลพัสเมื่ออำมาตย์ประจำราชสำนักผู้ตามเสด็จมาด้วยได้เข้าไปกราบทูลพระบรมศาสดาได้รับพระพุทธานุญาตให้นำพระนางเจ้ามหาประชาบดีโคตมีไปเข้าเฝ้าได้ที่พระศาลาถงแล้ว พระนางเจ้ามหาประชาบดีโคตมีจึงพานางกำนัลเข้าประทับเมื่อพระตถาคตเจ้าเสด็จมาก็กราบถวายบังคมแล้ว ได้กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญตอนนี้ข้าพระองค์ได้หมดภาระ ข้อผูกพันแล้วข้าพระองค์ขอประทานพระพุทธานุญาตให้สตรีได้บวช ในพระพุทธศาสนาด้วยเถิดพระพุทธานุญาตนี้จะเป็นไปเพื่อประโยชน์และความสุขแก่สตรีผู้มรศรัทธาทั้งหลายตลอดกาลนานพระบรมศาสดาทรงทราบอยู่ก่อนแล้วว่าพระนางเจ้ามหาประชาบดีโคตมีพระองค์นี้ทรงเป็นยอดสตรีพระองค์หนึ่งในทางมีพระฤทัยประกอบด้วยศรัทธาโน้มน้อมไปในทางคุณงามความดีเมื่อตั้งพระฤทัยไปทางใดแล้ว ก็จะเด็ดเดี่ยวมั่นคงไม่ยอมถอยหลังแม้ว่าจะต้องเสียสละพระขนมชีพพระนางเจ้ามหาประชาบดีโคตมีพระองค์นี้แหละที่จะได้เป็นนางภิกษุณีรูปแรกของโลก และได้ชื่อว่าเป็น ต้นเหตุที่ก่อให้เกิดนางภิกษุณีในพระพุทธศาสนาพระนางเจ้ามหาประชาบดีโคตมีได้บำเพ็ญบารมีมาอย่างงอบริบูรณ์ ที่จะได้เป็นพระอรหันตสาวิกาผู้เป็นเอตทัคคือเป็นเลิศ ในทางรัตตัญญูภาพอันได้แก่ความเป็นผู้รู้ราตรีนานหรือเป็นคนเก่าคนแก่ดั้งงอเดิม ในการประดิษฐานภิกษุณีสงฆ์เช่นเดียวกันกับพระอัญญาโกณฑัญญะเป็นผู้เลิศในฐานะเช่นนั้นในฝ่ายภิกษุสงฆ์แต่ทั้งที่ทรงทราบอยู่เมื่อพระนางเจ้ามหาประชาบดีโคตมีกราบทูลขอพระราชาอุปสมบทเพื่อพระองค์เอง และเพื่อสตรีทั้งหลายพระบรมศาสดาก็ตรัสตอบในทางห้ามว่าอย่าพอใจในการให้สตรีบวชเลย แม้ ครั้งที่สองและครั้งที่สามที่พระนางเจ้ามหาประชาบดีโคตมีกราบทูลขอก็ตรัสตอบตามทำนองเดิมคือไม่ทรงปฏิเสธ โดยตรงแต่ก็ทรงแนะว่าอย่าพอใจเช่นนั้นเลยพระนางเจ้ามหาประชาบดีโคตมีทอนงอรู้สึกโทมนัสที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตอบดังกล่าวทรงกันแสงกราบถวายบังคมลาธรรมปรกทักษิณ หรือการดำเนินเวียนขวาสามรอบและเสด็จ จากไปพร้อมด้วยนางพระกำนัลทั้งปวงสิ่งใดได้มาโดยง่ายคนทั้งหลายย่อมมองไม่เห็นคุณค่าของสิ่งนั้น ต่อเมื่อต้องเหนื่อยยากลำบากต้องอาศัยความเพียรพยายามอย่างสาหัสแล้ว ได้มาคนทั้งหลายจึงเห็นความสำคัญควรแก่การถนอม รักษาของสิ่งนั้นอย่าว่าแต่การบรรพชาอุปสมบทในฝ่ายสตรีเลยแม้ในฝ่ายบุรุษเองเมื่อทรงมอบให้สงฆ์เป็นใหญ่ ในการรับคนเข้าหมู่แล้ว ก็ทรงวางข้อบังคับไว้มากมายเพื่อป้องกันไม่ให้สังฆมณฑลต้องมัวหมองในข้อที่ว่าใครๆก็สามารถเข้ามาบวชได้แม้จะเป็นคนที่เหลือเดแล้วหรือเป็นเหมือนขยมูลฝอยแล้วก็นำมารวมๆกันไว้ในสังฆมณฑลข้อบังคับที่ทรงได้วางไว้เกี่ยวกับคุณสมบัติของผู้ที่สามารถบวชได้เช่นไม่เป็นโรคติดต่อไม่เป็นบุคคลที่มีหนี้สินค้างชำระไม่มีข้อผูกพันทางราชการเป็นต้น และที่สำคัญที่สุดก็คือไม่มีการเชื้อเชิญให้ ผู้ใดเข้ามาบวชแต่ผู้บวชจะต้องเป็นฝ่ายเข้ามาร้องขอด้วยความสมัครใจของตนเองเมื่อได้ขอร้องแล้วตรวจสอบคุณสมบัติต่างๆว่าไม่ขัดกับข้อบังคับคณะสงฆ์ได้พิจารณาร่วมกันแล้ว จึงได้รับอนุญาตให้บวชได้เป็นการแสดงว่า ในพระธรรมวินัยนี้ไม่มีการหาคนเข้ามาเป็นพรรคพวกเพียงเพื่อให้มีจำนวนมากมายแต่ต้องได้รับการคัดเลือกก่อนเสมอ และคัดเลือกเฉพาะผู้ร้องขอมาเข้าอยู่ร่วมเท่านั้นผู้ไม่ร้องขอต่อสงฆ์เพื่อการบวชไม่ว่าผู้นั้นจะเป็นใครจากที่แห่งหนใดหรือจะเป็นคนสำคัญมีความยิ่งใหญ่เพียงใดก็ไม่สามารถบวชได้